ปลานะฮะให้เราจบเรื่องก่อน
โอเคโอเคซื้อใจเหมือน
นี่มาแล้ว
เน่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 
<laughs>
ไอ้ เอ้ยสัตว์ยิงไม่ทัน มันฉลาดเลยนะมันเลือกยิงกูไอ้เหี้ย
กดก็เฮีย
ราคานี้ไอ้สัตว์
ที่ราคากดอยู่แล้วเนี่ย
ราคา
มันราคา
ราคา
นี้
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 เอาเหรอ
รั่วอะไรเนี่ยยาม
ใครเรียกยางอยากเสย
ก็มาดิ
เฮ้ย
<laughs>
แนวหน้า
ผมให้ท่านไว้คนหนึ่งแล้วกัน
แดนเจ็ดอะเขาไม่คุยกันอย่างนี้หรอก
ลองบิดมาแดนแปดดิผมบอกให้เลยผมเล่นคาบ็อกเลยนะ
เฮ้ยแนวหน้า
เฮ้ย
บ่นอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้สนุกเกอร์
สนุกเกอร์ว่ะ
รับเหล็กทุกจำนวนว่ะ
กูอีกแป๊บเราโดนละกูบอกให้ถ้ามาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยไหนวะที่เอาโปรไฟล์เหี้ยมืดเข้า ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
ไข่วะแต่ไม่ใช่มือแน่นอนอะถ้าคือถ่ายรูปเงี้ย สวัสดีครับพี่สติพงศ์สวัสดีครับ
พี่บิลลี่เหรียญแพท10,000ไหมถูกป่ะ
เออ
อ่ะเนี่ยอ่ะเขาไม่เชื่ออ่ะ
มึงให้ได้ไหมล่ะคนกันเองอ่ะ สุด
โอ้เมื่อกี้พูด15,000
ไม่ก็10,000ได้ไหมขายกูอ่ะแค่นั้นแหละ
ขายกูดีกว่า15,000
หรือว่าจะซื้อหรือว่าจะเอาไว้ขายพี่เฉิน5,000
เอ๊ะ ไม่แต่ถ้าเกิดว่ามึงขายกู10,000ใช่ไหมสุดท้ายกูก็เลี้ยงข้าวทำอะไรมึงให้มึงอยู่ดีถูกปะล่ะจ่ายค่าเงินเดือนให้มึงอยู่ดี ถูกไหมล่ะมึงอยากได้เหยื่อตกปลาเดี๋ยวกูไปหามาให้
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยสวยเรื่องเหยื่อเนี่ย
1311
ปลานะฮะให้เราจบเรื่องก่อน
โอเคโอเคซื้อใจเหมือน
นี่มาแล้ว
เน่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 
<laughs>
ไอ้ เอ้ยสัตว์ยิงไม่ทัน มันฉลาดเลยนะมันเลือกยิงกูไอ้เหี้ย
โคตรเหลี่ยมเลยตกใจเยอะเข้ามาเมื่อกี้
ใช่
แหม
ยื่นหมูยื่นแมวก่อนครับจ่ายตังค์ก่อนครับ
มันฉลาดด้วยนะพอมาเห็นกูควักปืนปุ๊บมันยิงกูก่อนเลยอ่ะ
1373
พี่ดีจ่ายให้ผมจ่าย
มึงจ่ายเลย
มาเอากิฟต์เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปกดเงินในบ้านให้
ไอ้
โอเคครับหิวข้าวครับคุณบิลลี่ผมหิวข้าวครับตอนนี้
จะเอาเหรียญมาเก็บเดี๋ยว 1311ครับกิฟต์มันเลย
เดี๋ยวค่อยสั่งได้ไหมข้าวอ่ะมึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ มันยิงกูคาบ้าน
เอาเมื่อกี้เหรอ
ที่เหรียญแพ้มันปล้นไม่ได้ใช่ปะ
เดี๋ยวแป๊บก็ไม่ได้แต่มึงเอาไปเก็บเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปตู้ก็ได้ครับเอ้ยไปตู้กดเงินอ่ะ
เก็บไปว่า
มึงเห็นปะมันยิงกูคาบ้านไอ้สัตว์
ก็ปวดแล้ว
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอ่ะกูว่ามันไม่น่ามาคันเดียวเลยแป๊บหนึ่งอ่ะ
นี่หมาอื้ออ่ะ
กูพิมพ์เอง
ฮัลโหลครับ
แม่งบุกยิงคาบ้านเมื่อกี้มึงเห็นปะ มารับเหล็กใช่ปะคนดูเลยลงรูปเหล็กให้แม่ดูดีกว่า
ยิงพี่บินในบ้านดอก
สนุกเกอร์
ยิงพี่บินเนี่ยผมยืนตรงเนี้ยแต่
ไหนอะมันไปไหนอะไปไหนอะ
ขับไปแล้วแท็ก
ไม่เก็บปูนก่อนปะ
มันเข้ามายิงกูในบ้านอ่ะเมื่อกี้
มันไม่ยิงโดนอ้วนวะ
พี่ว่าเดี๋ยวครับพี่บิลลี่ไปแล้วพี่
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ยิงอ้วนวะ เยอะ ยิงโดยบินอีก วันที่หลังก็โดดรับกระสุน
ดีจบแคปสบายใจ
เก้าเลย
เมื่อกี้ก็โดดไปโดดมาอยู่นะไอ้เหี้ย
ให้โดนเหรอขอโดนหน่อย
โดดไปโดดมาอยู่แต่แม่งไม่โดน
ขอนิดนึงเหรอ
ผมเหมาได้ไหมพี่ผมรีบพี่รีบผมเหมาให้
ลูกเก่าไอ้สัตว์อยู่แสนเดียวไอ้เหี้ยแค่เนี้ย
ที่รัก
จ๋า
ก็อีกประมาณ150อะ
อะไรอ่ะ
ปูน
เอ้ยจบไปก่อนระวังด้วยนะระวังด้วยมันเขามีปืนนะระวัง
เออถ้ารถหลุดนี้คือไม่เป็นไรหรอกประเทศจะรีละ ที่รักได้หลังมาหาตัวบอกเขาหน่อยนะ
ได้เอ้ยหน้าบ้านแปลกๆนะขับไปดูดิขับไปดูดิขับไปชมดูดิ
เอา
บักกี้อ่ะ
เอาอยู่มา
เฮ้
มีที่เขาไม่พกเงินสดแต่เขาไม่มีให้พกหรือเปล่า
ขอซื้อเหล็กแสนนึงดิ
มันเข้ามาเหรอพี่
ลูกเก่า กูเหลือแสนเดียว เหลือ120,000เองเลยอ่ะ
ไม่ใช่ MC ที่รักเมื่อกี้ MC รถ
ระวังระวังนะมันเข้ามายิงกูในบ้านเลยเมื่อกี้
ได้
จะรับยังไม่มีเวลารับเหล็กเลยเนี่ย
เพราะพี่มีเงินแต่ไม่มีเวลารับของเนี่ย
ยืนเหงาเหงาอยากโดนกระสุนเข้าที่ท้องว่ะ
เนี่ยกูลงแล้วเมื่อกี้นี่มึงไม่ยืนบังกูวะเมื่อกี้
อ่ะโทษทีโทษทีโทษที
ครับ
เขาไปจบแคปอ่ะพี่บิน
อันธรรมดาเขาทำงานไปเถอะช่วงนี้ ดีแป๊บนึงเขาจะเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวแป๊บนึงเขามาบวชกันแล้วแต่มึงอะ2,000มา1278 1278
ค่าทักทายอ่ะพี่
ถูกน้อง เฮ้ยเหม่อกันนะเว้ยเขามาแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนระวังกันด้วย จะเหม่อกันนะจ๊ะ
แต่เมื่อกี้พี่ว่าน่า จะกระโดดรับกระสุนแทนพี่บิลลี่อยู่ยี่
เออเท่ๆเลยอ่ะ เหมือนกูดูแบบหนังช่องสามอ่ะ
เขาเข้ามาปุ๊บผมควักปืนก่อนเลยเฮีย อัตโนมัติเลยเฮีย อัตโนมัติเลย
แล้วถ้าเขาตกใจยิงพี่อะพี่ครับปืน
ก็กูก็ยิงล่วงรถเลยคือหนังแค่นั้นเอง
แต่กูบอกให้นะถ้าเกิดมันล่วงรถเมื่อกี้มันโดนกูไอ้สัตว์กูให้แน่สัตว์กูควักไม่ทันเลยเฮีย
เอาคาบ้านไปก่อนด้วย
ผมมาควักทันแต่มันไม่ได้อะไรกับผม
มันขับเข้ามาหรือว่ามันอยู่หน้า
มันขับมาจอดตรงนี้เลยเนี่ยมันขับมาตรงนี้เลยไอ้เหี้ยเออ
จูบหน้ากันอยู่แล้วอ่ะ
แล้วก็ถอยออกไปพี่
พอกูควักปืนปุ๊บแม่งยิงกูก่อนเลยกูยิงสวนไม่ทันเลยเหี้ย
เฮ้ย หน้าตาถั่วยิงไอ้อ้วนป่ะ
เหรอ
มาเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาฮะเดี๋ยวมา
รู้เรื่อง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 
ไปพี่จอมไปเทรนเหล็กดิพี่รออะไรอะพี่
อะไรมึงใครเนี่ย
ไม่รู้จักแล้วดูดิเอาผมเอาดิผมสู้นะเอาดิ
ชัวร์นะใส่กรอบเปล่า
ไม่มีเกาะ
มึงตายนะกูบอกก่อนเล่นเล่นนี่ตายนะดูหน้าหลัง
ไปดีกว่าพี่แล้วมาแล้ว
ไอ้ซานมึงจะเท่าไหร่
พี่แบ่งให้ได้เท่าไหร่อะ
แม่งเข้ามายิงกูถึงในบ้าน แม่งเออ
มากี่คนอ่ะ
คนเดียวครับ เข้ามายิงแล้วก็ไป
เออดีกว่าไม่ขายดีกว่า
คุณดูพี่หลอกดิ
ไอ้ซานพี่ขอเบอร์กระสุนหน่อยดิ
กระสุนต้องรอก่อนพี่
มีแต่กระสุนปืนล่าสัตว์
ไม่มีเวลาไปทำเลยพี่
เออกูมีหลายกระบอกนะปืนล่าสัตว์อ่ะปะ
ปืนล่าสัตว์พี่เอาปะ
พี่จอนเนี่ยผมจะไปทำกระสุนเนี่ยพี่มาดิลูก
กูตอแหล
311พี่
ไม่มึงอย่าซื้อเหล็กส่วนตัวดิเขาเหลือเขาใช้มึงเอาไปซื้อคนอื่นเลยซัน
ตอแหล
อย่าซื้อคนใน
พี่จอนเขาขายถูกพี่28
ไม่ใช่เลยนะเปล่าเหล็กที่ซันมันซื้อต่อกว่าเพราะว่าไอคนที่มันมาหา
ใช่มันทำเหล็กให้ผมไง
มันหาไม่เจอมันหาซันไม่เจอกูเลยรับแทนมาหมดเลย
เหี้ยสันดาน
พี่จอนโคตรเหลี่ยม แล้วเป็นหมื่นแท่งเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปคราฟยาววิ่งด้วยเหี้ย
เอาไปร้านนี้ผมว่าไม่ได้อะโดน
ไม่ได้ใช่ไม่ได้
โดนปิดอะโดนปิดอัดคาไรเบลเลยอะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.